นะครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเช้านี้เอาเจ้า สามองค์นะครับออกมาเทสนะครับให้ เอฟ ซี นะครับนี่ เจ้าสามองค์ หนึ่งสองสาม ในตัวเดียวนะครับขันโยน นี่ครับเข้าพเนียดแล้วเป็นอีกตัวนะครับหล่อๆนะครับนี่ครับนิ่งๆเดี๋ยวผมมาใส่คอนเดิมไว้เลยนะครับต้นนี้ได้ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับเป็นห้าหกเจ็ดตัวนะครับผมไม่รู้จะมีนกป่ามาร่วมไหมมาเช็คนกครับผม อ่า ทำเลดีนะครับไกลๆบ้านนะครับผมอ่ะรอชมครับผมเจ้าสามองค์จะเล่นจวดไหมนะครับผม รอชมครับ นี่ครับใส่เสร็จ จวดครับไม่ต้องห่วง เจ้าสามองค์ นี่ครับผมนกต่ออาชีพ เอ่อโยนหานกแล้วนะครับ ค้อนเดิมนะครับเทสแทบทุกตัวครับนกต่อ นี่ครับขึ้นหนึ่งปกแล้วก็จะไปสองไปสามนะครับแล้วแต่ลมมัน ตัวเดียวหลายสไตล์นะครับ นกป่าโตอยู่ไกลๆครับไม่รู้จะมีมาร่วมไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะออกไปก่อนครับ เล่นดีครับผม นี่ครับเจ้าสามองค์ ยังไงรอชมครับผม ตอนนี้ผมก็ออกมานะครับเริ่มเรียกครับสงสัยเห็นนก นี่นะครับใส่ไว้นี่ ใช่ไหม นี่นะครับ เรียกแล้วนะครับ โอ้เรียก เรียกโยนครับผม นี่ครับตอนนี้ผมก็ออกมานั่ง รอข้างนอกนะครับผมนั่งดู ไม่รู้จะมีตัวมาร่วมไหม ก็เรียกครับ เจ้าสามองค์นะครับเร่งดีมากนะครับ นกคารม นะครับ ภูเขาแท้นะครับเห็นนกเล่นดีมากนะครับผม นี่ครับ เข้าไปเนี่ยนิ่งๆตึกนะครับผม นกต่ออาชีพนะครับ เออเรียกเร่งเลยครับสงสัยเห็นนกไกลๆนะครับ อ่าเรียกยาวละแสดงว่าเห็นนกแล้วครับ เนี่ยครับโอ้เสียงพุ่งดีจัง นี่นะครับ ใส่ไว้ค้อนเดิม เออโยนละ นี่นะครับโอ้ใช้ได้ครับ จวดนะครับ นี่เริ่มขึ้นสองละ นกป่าเงียบอยู่เลยนะครับ ขยันนะครับโยนหานกดีมากนะครับ ใส่ไว้ต้นเดิมเลยนะครับ เทสดูนะครับ เล่นก็คือโอเคครับผมนก นะครับเพิ่งเปลี่ยนมือมา ก็จวดเลยแสดงว่าปรับตัวไม่นานนะครับ อ่ะไงก็รอชมจะมีเข้าร่วมให้ชมวงในไหมนะครับ โอ้เล่นดีมากนะครับผมขยันโยนหานก นี่นะครับผม นกไม่มีมันก็โยนหานะครับ นะครับ ขยันครับ นกป่ายังเงียบอยู่นะครับ อ่าเรียก อ่ามีนกเข้าหรือเปล่า เร่งแล้วครับ นี่ครับ อืม จะเห็นนกไกลๆนะครับ นี่เร่งเลยนะครับ เออปล่อยคารมเลยนะครับ อืมเรียกเด็กหัวโตมาเลยนะครับ โอ้นกป่าอยู่ไกลๆโน่นครับ ไม่รู้จะข้ามมาหรือเปล่า นกป่าอยู่นู่นเลยนะครับสระนู่นเลย โอ้ดึงนกเล่นดีมากนะครับ เห็นไกลๆเรียกเลยโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อยู่ต้นน้อยครับ เอาปล่อยคารมแล้วครับ ลุ้นจะสู้ไหม ลุ้นนะครับจะสู้ไหม น่าจะใช่ครับนกเขาใหญ่เมื่อกี้ เร่งครับนกต่อเร่งแล้วนะครับ อยู่ใกล้ทางก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับผม ช่วงเช้าโรงเรียนกำลังเปิดเด็กๆกำลังไปโรงเรียนกันนะครับรถเยอะนะครับ ติดเส้นใหญ่นะครับผม เอาละครับเล็งแล้วครับเห็นนกครับ โอ้ปล่อยคารมมาครับผม อืม เล็งแล้วครับ เอาเรียกครูเรียกขัดเลยครับ เออเล็งแล้วครับ โอ้นกป่าโต้ครับ ดูครับจะเข้าร่วมไหม เทียมห่างๆนะครับนกป่า ดูครับเจ้าสามองค์จะเก็บได้ไหมนะครับ ถ้าเข้าร่วมก็มีลุ้นครับ เอ้นกป่ามารวบละ เสียงกลางนะครับ โอ้ลิงนกดีมากครับ นกป่าอยู่ต้นนี้นะครับอยู่ต้นนี้ข้างล่างนะครับต้นน้อยๆนี่ครับ เราเล็งแล้วครับ นกป่าสู้อยู่นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะ ขยับไหมนะครับ แต่ขยับมามีลุ้นครับ ลองตรงนกเหนียวๆนี่แหละครับผม ลุ้นครับลุ้นจะมาร่วมไหมนะครับ เจ้าสามองค์จะดึงมาได้ไหม อืมโอ้เล่งทีดีจังนะครับ อืม ไหลมาเข้าเงียบๆนะครับผม มาลุ้นครับ ครับตอนนี้ร่วมแล้วนะครับ บินโฉบมาหาแล้วนะครับ คูแล้วนะครับ คูแล้วนะครับ ดูครับจะขึ้นไหม เจ้าสามองค์จะเก็บได้ไหมครับ เอาละครับ เอาไหมครับครับ นกอะไรมาเมื่อกี้ เอาละครับกระทุ้งแล้วครับ เห็นนกแล้วครับ ร่วมต้นข้างๆนะครับ มีลุ้นครับเอานี่ครับนกป่าขยับอยู่ข้างล่างนี่ครับเอาขึ้นไปแล้วครับ ไปนู่นหรือเปล่า โฉบไปโฉบมานะครับ เออไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับผม รถกำลังเยอะเลย อืมเร่งแล้วนะครับ อือหือคารม เอาแล้วนะครับ เร่งแล้วนะครับ ตัวนี้นกเขาชวาตัวนี้ ขึ้นมานี่นกเขาชวานะครับ ลุ้นครับลุ้น จะกล้าเข้าสู้ไหม ดูครับดึงไม่มีวงในไม่มีสะดุดเลยนะครับผม ดึงนกดีมาก นี่ครับนกต่ออาชีพ ความเก๋ามีนะครับ เราลุ้นครับ นกป่าก็กระวนกระวายนะครับทนเล้าไม่ไหวนะครับทนเล้าไม่ไหว แบบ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 มานี่แหละครับเมื่อกี้มาอีกแล้วครับตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ คู่กันเอาแล้วครับมีลุ้นครับนกป่าคู่แล้ว นี่ครับเราดูเจ้าสามองค์จะเก็บได้ไหมนี่ครับมาแล้ว มาแล้วครับนี่ครับ คู่กันเอง ตีหนี มาเดี๋ยวปลาต้นนี้จะได้แล้วครับ นี่ครับนกป่า นกต่ออยู่นี่นะครับนกต่ออยู่นี่ ลุ้นครับสามองค์จะดึงลงไหม โอ้ไปหนีแล้วครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูนะครับจะขึ้นไหม สามองค์ก็จะเรียกอยู่แล้วครับ นะครับเล็งแล้วครับ เอาละครับ ตัวนั้นมาคูเข้าแล้วก็ไปนะครับ เนี่ยครับปล่อยกระลมแล้วครับ เล็งนะครับ นี่ครับนกป่าอยู่นี่นะครับ ข้างล่าง ลุ้นครับลุ้น ดึงอย่างเดียวครับผม สายดึงนะครับ อืม อือคูแล้วครับ โอ้โหเรียกคำคูคำ ดึงอย่างเดียวครับผมจะทนไหวไหมนกป่า มองไม่ค่อยเห็นนะครับมันทุ่มมันทึบ มาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง ขึ้นยอดเลยครับ เหนือป่ากระโตอยู่นะครับ ลงมาอีกแล้วครับตัวนู้น มาแล้วครับปื๊ดไปทางนู้นครับ สงสัยกลัวตัวนี้ครับ เออเร่งกันจังเลยครับนกป่าก็เร่ง นี่ครับอยู่นี่ครับกิ๊ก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 อยู่ข้างล่างนี่ครับ เดี๋ยวครับจะขึ้นไหมหน่อยเดียว ลุ้นครับ เจ้าสามองค์จะดึงเข้าร่วมได้ไหม นี่นะครับนกป่า เห็นตูดขาวๆอยู่นะครับผม สงสัยหัวปักธรณีเลยครับนกป่า อืม โอ้กระดิกแล้วครับเริ่มกระดิกแล้วนกป่า โอ้อยู่นี่ครับอยู่นี่ อยู่บนนี่นะครับ นี่นะครับ นิดเดียวโตอยู่นะครับ นี่ครับนิดเดียวนิดเดียวดูมันจะไปร่วมไหม ใจจะเกินร้อยไหมนกป่า ลุ้นให้ขยับอย่างเดียวครับ นี่ครับ เสียงดีนะครับนกนกป่าก็เสียงดี วงในไม่ต้องห่วงครับเจ้าสามองค์นะครับ ครับเร่งแล้วครับ ยิ่งขยับยิ่งเร่งนะครับ นกต่อไปสามนกป่าคำเดียวนะครับผม <laughs> นี่ครับ ลุ้นครับลุ้นครับ ทำท่าจะขยับครับผม นกป่าทำท่าจะขยับ อืมมีขนมนะครับ นกตรงนี้ขึ้นไว้นะครับผมลองขึ้นกรงไว้มันเริ่มขันเริ่มคูแล้วนะครับผม ยังไม่ถึงเดือน ทำท่าขยับแต่ก็ นิ่งอยู่นะครับยืนเรียกอยู่นะครับ ใจจะเต็มร้อยหรือเปล่านกป่า นกต่อกระดึงไม่หยุดนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับนกป่าอยู่นี่ ลุ้นให้มันขยับอย่างเดียวนะครับเหลืออีก ข้ามต้นมาก็เข้าร่วมแล้วครับ นกต่ออยู่นี่นะครับนกต่ออยู่พุ่มใหญ่นี่ เอออ่ะรอชมครับ อืม ลุ้นครับดึงกันอยู่นะครับ เข้ากันก็เป็นชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เหนียวพอสมควรนะครับนกตรงนี้ไม่ใช่จะได้ง่ายๆนะครับ รอลุ้นนะครับ ต้นแล้วนะครับ จะเหยียบแล้ว นิดเดียว นิดเดียวนะครับ โอ้ยนี่นะครับผมขึ้นมาร่วมแล้วนะครับ ดูครับจะลงไหม นิดเดียวเมื่อกี้เกือบเหยียบนะครับ โอ้ทนเราไม่ไหวครับต้องโดดเข้านะครับ เดี๋ยวครับเจ้าสามองค์จะเก็บได้ไหมนะครับ เริ่มต้นแล้วนะครับ นะครับ ดูครับนกป่า ทนไหวไหมอยู่บน ชานพะเนียดแล้วนะครับ แต่ไม่คูนะครับโดดเข้าแต่ไม่คู ดึง หัวปักแล้วนะครับ นี่ครับจะทนลูกเล้าไหวไหมนะครับ เอานะครับหันละหันละ เอามานอนหรือเปล่า <laughs> มาแล้วไม่สู้นะครับผม โดดเข้าร่วมแล้วไม่สู้ อ่าลุ้นครับ เมื่อกี้เข้าไปเกือบเหยียบนะครับ นี่ครับยิ่งวงในยิ่งเล้านะครับ โอ้วงในดีมาก มองแล้วครับมองแล้วครับทำท่ามองครับ นอนเรียกแล้วครับนกป่า อ้าวไม่ขยับครับมานอนเรียกเฉยๆเลย นี่นะครับ รอชมครับมันจะดิ่งลงไหม แต่โต้อยู่นะครับ ดีที่ยังโต้นะครับพอมีลุ้น เจ้าสามองค์ก็หัวปักธรณีแล้วนะครับ ลุ้นครับลุ้น โอ้ทำท่าขยับแล้วครับขยับแล้วครับ ขยับแล้วครับ ถ้าเดินแล้ว มีสิทธิ์ครับผม เดินแล้วครับเดินแล้วครับทีละนิด ทีละนิดครับ ลุ้นครับ นี่ครับนกเหนียวเหนียวจริงนะครับชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ดิ่งลงมามีลุ้นเลย นะครับดึงจนร่วมนะครับผม ร่วมแล้วยังไม่ใช่ว่ามาคูนะครับมาเรียกกันอีกนะครับโอ้โหลีลามากนะครับนกป่า อ่ามองนะครับปื๊ดปื๊ดลงลงตับอุ้ยนิดเดียวครับ นิดเดียวนิดเดียวอีกกิ่งเดียว คูแล้วครับ คูแล้วครับ นกป่ามองไม่เห็นแล้วนะครับ โดดขึ้นมาเสร็จเลย ทนลูกเล้าไม่ไหวครับต้องลงนะครับ ตับโอ้ยนิดเดียวครับอยู่หน้าชาน ดูครับทนลูกเล้าไหวไหม ดูนะครับจะทนไหวไหม ทนไหวไหม โดดขึ้นไปอีกเออถ้าโดดอย่างนี้มีลุ้นครับ เอาดูครับ เจ้าสามองค์ นกหมานใครนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับจะทำได้ไหม ปับ โดดดิ่งใส่คอน เนี่ยครับนกต่อนะครับถ้ามันเล่นต่อเนื่องครับนกป่าอย่างนี้ก็อดไม่ไหวครับถ้ามันสู้นะ ถ้ามายืนนิ่งไซขนแล้วจบครับ โดดตับ ปับ โดด ทนไม่ไหวครับทนไม่ไหว ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับผมเข้าร่วมกัน กว่าจะดึงร่วมต้นได้ร่วมต้นแล้วไม่ใช่ว่าจะเหยียบเลยนะครับผม วงในต้องเหนียวจริงๆนะครับนกต่อ เล้าจริงๆนะครับ เอาหายไปไหนแล้วนกป่า <laughs> เดี๋ยวถ้าอาการอย่างนี้ยังไงเดี๋ยวมันมีสิทธิ์เหยียบครับผม เออเห็นหัวแบบๆ เดี๋ยวโดดจนได้ครับ ลุ้นดีครับนกเหนียวๆอย่างนี้มันได้ลุ้นนะครับ เออ โอ้โหนกต่อนี่ดึงอ้าวนี่ครับเอาเอาอีกกิ่งเดียวครับ กิ่งเดียวกิ่งเดียว มีกิ่งพักอยู่นะครับข้างๆ ดูครับเขาจะโดดไหมนกป่า เห็นหัวแวบๆเอ้าออกครับผมออกมาต้นเดิม เนี่ยครับมันเหนียวนะครับไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะครับ มันเห็นกันติดหลายตัวหลาย <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวพอสมควรเอาลุ้นครับลุ้น <laughs> มาร่วมใหม่ครับผม มาอีกตัวดูครับตัวนี้เด็ดจริงนะครับ เอานี่ครับนกป่านเข้าหลายๆตัวนะครับดูครับมาไอ้นี่มองเลย เอาคูครับ จะสู้ไหมหลอน คูไหมสู้ไหม สู้ไหมนะครับผม อีตัวนี้ก็ยังไม่เข้านะครับผม ดูครับตัวใหม่นี่จะสู้ไหม เอาแล้วครับ คูแล้วนะครับเจ้าสามองค์คูแล้วจะหนีไหมนะครับ เอาโอ้มีมีอาการครับอาการกระวนกระวายนะครับ เอาลุ้นครับตัวไหนติดก็ได้นะครับนกหมาน <laughs> คูแล้วครับ เอาแล้วครับดูครับดูครับมันจะลงไหม ต้องไปหาตัวนี้ครับคูกัน นี่ครับ มาอีกแล้วครับไอตัวนี้ตัวป่วนนะครับ ดูครับ มันชิงถิ่นกันนะครับนก เออเสียงกลาง เอาไอ้นั่นหนี มาคู่กันกับตัวที่สู้นี่ <laughs> เนี่ยครับเวลานกมันร่วม โดดไปโดดมา อ่ามันไปคูใส่นกต่อนู่น เอามาแล้วครับเปิด ไปไหนแล้วโอ้ตะเลิดตะเลิดไปเลย <laughs> นะครับลุ้นอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวมันก็เข้านะครับผม ลุ้นครับ โอ้วงในดีมากนะครับ เดี๋ยวกลับครับ พอดีเขาเอาแมคโครมาลงเขาจะกวาดข้างทางนะครับผม นกป่าไปหมดแล้วนะครับแมคโครลงเมื่อกี้ดัง <laughs> โอ้มันก็เข้าเข้าออกออกครับจะเหยียบอยู่แล้วนะครับนกต่อก็ยังเรียกอยู่เลยนะครับผม เจ้า สามองค์นะครับนี่ เดี๋ยวผมไปเก็บก่อน นะครับ ไม่คือแล้วครับดูครับทางหลวงเต็มเลย ดูนกต่อเรียกอยู่เลยนะครับ นู่นนะครับ เออเฝ้าตั้งสามชั่วโมง วงในดีจังนะครับนกต่อ นะครับ นี่นะครับก็เรียกอยู่ของมันนะครับ นี่ครับทางหลวงเต็มเลย ไปแล้วครับผมไม่ได้ยินอะไรละทีนี้ เขาจะเคลียร์ทางสงสัยจะทำทางใหม่นะครับ นี่นะครับเจ้า สามองค์ของเรานะครับ เออเดี๋ยววันหลัง เช็คใหม่ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม นี่นะครับจะสามองค์ ไม่ยอมเหยียบนะครับรู้เพื่อนเนี่ยสงสัยมันเห็นกันติดบ่อยนะครับผมต้นนี้ อ่ะไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็ได้เช็คนกต่อเรานะครับเล่นดีมากนะครับวงในเหนียว วงนอกดีวงในเหนียวนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะปิดไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ